ความปลอดภัย ท่านพลอากาศเอกสุบินชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 บัดนี้พร้อมเดินที่ครับ
ครับขณะนี้นั้นพลในพระองค์ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการ
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
เรื่องปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support และการช่วยเหลือปฐมพยาบาล
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งกำกับประสานดูแลหน่วยงานการปฏิบัติการช่วยเหลือขั้นพื้นฐาน Basic Life Support หรือ CPR
เอาไม่มียังไม่มา เห็นบอกมีชื่อ5 คนก็ไม่ใช่ ต้องมี โอเคนะเปลี่ยนบทบาทแล้วนะเปลี่ยนบทบาทจากกรมบังมาเป็นครูแล้วนะ เพราะฉะนั้นครูโอเค โอ้อีกเรื่องหนึ่ง สมมติถ้ามันไม่อยู่ในท้องมันอยู่ที่ไหนอ่ะ เอาสมมติมันไม่อยู่ในท้องอ่ะดูทำท่าทางที่หญิงเร็ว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  อ่ะ
904 ปฏิบัติหน้าที่พระราชทานเดินทางมาเป็น ปีใหม่แล้วมันก็เอาอาวุธดัดแปลงมา
นายอภิชัยกัลยวิมลเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญงาน ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสูตรกรรม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเมนูสำหรับจัดเลี้ยงอาหารในวัน
สอบที่57เราก็จะคิดเข้ามาเพื่อกินข้าวเก่าก่อน
ใช่ไหม
ให้เราเข้ามาค่ะ
เนี่ยนะ เนี่ยหลักการก็
แล้วก็มีกรรมการตรวจรับว่าตรงตามสเปคไหมเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับประทานข้าวที่ถูกสุขลักษณะและตรงตามสเปคที่เราจัดเพื่อเราจะตรวจ เป็นตัวอย่างข้าวสารที่มีการจัด
นี่เราไม่มีผู้แทนเลย
เรียกครับข้าวผัดไข่ครับ
เราเรียกไม่ไป
ไปรายได้แล้วค่ะ
ครับทำเสร็จแล้วก็ไปบางส่วนแล้วครับ
ไปเก็บอันนี้ก็เป็นเรื่อง
มาได้ทุกวันเพราะว่าท่านวางระบบไว้ตั้งแต่ราชการต่าง
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกเรียกมื้อเย็นแต่ถ้าจำเป็นจริงๆต้องทำให้ได้ ต่อ ขาดยาแล้วทุกข์ทรมาน อันนี้เรียกว่าติด ตอนนี้ไม่มียาเราทุกข์ทรมานไหม ไม่ครับ แปลว่าไม่ใช่ผู้ติด สรุปเราไม่ใช่ผู้ ในขณะนี้ ไม่ใช่เรื่องของคุณเลย การฟื้นฟูคือมีแค่นี้